พอเถอะ นะ ผมว่าคุณพอได้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ย ก็ได้เข้ามาทำความเสียหายความหายให้กับประเทศนะมาหลายปีแล้วมันมากไปแล้วนะผมอยากให้คุณถอยออกไปดีกว่านะก่อนที่คุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่ รัฐบาลก็ไม่เห็นเอาจริงเอาจังเลยจนบัดนี้ใครๆก็ถามว่าเมื่อไหร่จะ เอาจริงเอาจังนะแทนที่จะเอาจริงเอาจังเนี่ยคุณประยุทธ์กลับมาบอกว่าโว้ย ร้อยนายกก็จัดการกับบ่อนไม่ได้ดูได้พูดอย่างนี้ได้ยังไง อ๋อเราก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับถึงแม้มันจะ ไม่สะดวกนะแล้วก็ไม่ได้รับความร่วมมือเหมือน กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ คือตั้งแต่ที่มีการทำรัฐประหารมาเนี่ยตั้งแต่ปี 57 มาเนี่ยนะครับ การตรวจสอบของภาคประชาชนเนี่ยนะครับที่จะช่วยดูแลรักษาผลประโยชน์ให้กับ ประเทศเนี่ย นะมันก็ทำได้ยากนะมันก็ทำได้ยากเพราะไม่ได้รับความร่วมมือเลยนอกจากไม่ได้รับความร่วมมือแล้วเนี่ยนะครับยังถูกขัดขวางอีกนะครับ มันก็เลยทำงานได้ยากแต่ ในส่วนของเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันเนี่ยนะครับเราก็ยัง ทำนะถ้ามีการร้องเรียนเข้ามาเราก็ทำทุกเรื่องนะครับ ดูตั้งแต่ ที่มีการยื่นเรื่องให้เราเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2558 นะครั้งแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการทุจริต ขององค์การทหารผ่านศึกนะครับ นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นช่วงของคสช.อยู่เต็มเต็มเลยนะเพราะยังไม่มีการเลือกตั้งเนี่ย ทางเราก็ตรวจสอบไปซึ่งมีการกล่าวหาเนี่ยผมยื่นกล่าวหาเลยนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเลยนะครับขององค์การทหารผ่านศึกในเรื่องไปที่ปปช.ปปช.ก็เรียกผมไปสอบแล้วนะครับ แล้วก็ยังดองมาจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่แจ้งความคืบหน้าเลยว่าปปช.จะเอาอย่างไรนะ จะตั้งกรรมการไต่สวนหรือไม่ นะครับ นะหรือจะอย่างไร ก็เงียบไปเลยครับนะนี่ตั้งแต่ปี 58 เลยนะนี่อันนี้โดยตรงมันตรงๆเลยถึงคุณประยุทธ์กับคุณประวิตรเลย นะครับมีหลักฐานที่มันโยงถึงเลยอะนะ เรื่องต่อมานะครับก็กรณี อุทยานราชภัฏนะครับ อันนี้นะฮะก็มีคน ยื่นเรื่องให้เรานะครับก็เป็นทหารเนี่ยยื่นเรื่องให้เราเราก็ตรวจสอบนะแล้วก็ ยื่นเรื่องต่อนะครับ ให้กับปปช.แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่รู้กันนะปปช.ก็ ไปขอผลการตรวจสอบของสำนักปลัดแล้วก็สรุปเลย นะไม่ทำการไต่สวนต่อ นะครับก็บอกว่าไม่พบการกระทำความผิด อย่างเงี้ยง่ายๆเลย อีกเรื่องหนึ่งต่อมาก็เรื่อง พลเอกปรีชาจันทร์โอชาบรรจุแต่งตั้งลูกชายตัวเองเข้ารับราชการทหารโดยผิดกฎหมาย นะครับ ก็สรุป ว่า ผลสอบของสำนักปลัดเหมือนกันก็พลเอกปรีชาเป็นตอนนั้นเป็น ปลัดกระทรวงกลาโหมอยู่อะนะแล้วก็ให้ กระทรวงกลาโหมตรวจสอบตัวเอง เสร็จแล้วก็สรุปว่าตัวเองไม่ผิดปปช.ก็เชื่อเลย <laughs> ไม่ไต่สวนต่ออีก นะต่อมาก็เรื่องนาฬิกา ของประวิตร นะครับ ก็สรุปอย่างที่เรารู้กันน่ะแต่ผมส่งสองเรื่องนะกรณีเรื่องนาฬิกาประวิตรที่ผมส่งไปสองเรื่องนะ เขาสรุป นะครับไม่ไต่สวนต่อเนี่ยแล้วก็ยกคำร้องเนี่ยนะอ้างว่า ไม่ผิดเพราะว่าคุณประวิตรยืมเพื่อน นะไม่เป็นการ ปกปิดบัญชีทรัพย์สินนะ แต่ผมยื่นอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องนาฬิกาเนี่ยอีก ความผิดหนึ่งก็คือเรื่องของการ ร่ำรวยผิดปกติจนทุกวันนี้ปปช.ยังไม่ตอบนะครับฟังดีๆนะคนทั้งประเทศอย่าไปคิดว่าเรื่องนาฬิกาจบแล้วไม่จบนะ แล้วเรื่อง ไอ้การ แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินเป็นเท็จเนี่ยเรื่องนาฬิกาเนี่ยผมก็ยังไม่จบ ตอนนี้เรื่องเนี่ยกำลังจะไปที่ศาลปกครองเพราะผมขอเอกสารมาดูว่าคุณทำงานกันยังไงปปช.นะ เห็นไหมครับนะแล้วก็ ต่อมาเนี่ยนะครับก็มีอีกหลายเรื่องนะแต่ตอนหลังมาเนี่ยผมยังไม่ส่งปปช.แต่ตามที่เป็นข่าวอะนะอย่างที่เราเห็นข่าวกันเนี่ยอีกหลายเรื่องนะครับที่ เกี่ยวพันกับคนในรัฐบาล นะครับในหลายเรื่องหลายกรณี ในเรื่อง การทุจริต นะฮะกักตุนหน้ากากอนามัยใช่ไหมครับ เนี่ยเรื่องก็ไม่รู้ว่าเงียบไปยังไง นะครับเรื่อง มีคนในรัฐบาลไปพัวพันกับการรับสวย แล้วก็เนี่ยเรียกเก็บสวยแล้วก็เปิดบ่อนการพนันเนี่ยนะครับ ทั้งประเทศเนี่ย นะครับ รัฐบาลก็ไม่เห็นเอาจริงเอาจังเลยจนบัดนี้ใครๆก็ถามว่าเมื่อไหร่จะ เอาจริงเอาจังนะแทนที่จะเอาจริงเอาจังเนี่ยคุณประยุทธ์กลับมาบอกว่าโว้ย ร้อยนายกก็จัดการกับบ่อนไม่ได้ดูได้พูดอย่างนี้ได้ยังไง นะครับ นะเรื่อง หาประโยชน์กับสวย แรงงานต่างด้าวอย่างเงี้ย นะ โอ้นี่ก็เกี่ยวกับคนในรัฐบาลนะเราจำได้มากมันเคยมีทหารยศระดับพลโทคนหนึ่งอะติดคุกไปแล้วเนี่ย นะครับที่เกี่ยวกับสวย แรงงานเนี่ยนะครับที่เกี่ยวกับ ชาวโรฮิงญาด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ตำรวจยศพลตำรวจตรีคนหนึ่งเนี่ยต้องขอลี้ภัยไปอยู่ที่นิวซีแลนด์ทุกวันนี้ นะครับเพราะตรวจเรื่องนี้ เห็นไหมครับขนาดคนที่เข้าไปตรวจซึ่งก็มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ย เวลาเขาเข้าไปตรวจนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจนะครับไม่ว่าจะเป็นสมัยคสช.หรือในยุคปัจจุบันเนี่ย นะ เขายังเอาตัวไม่รอดเลยอะ นะแล้วนับภาษาอะไรกับภาคประชาชน นะครับภาคประชาชนหลายคนก็ถูกขู่นะคนที่เข้ามาช่วยตรวจสอบ <laughs> หลายคนเนี่ยนะครับ นะเว้นก็ไม่เว้นผมอ่ะผมก็โดนนะครับ แต่เราก็ต้องทำต่อไปครับนะ คือถ้ามีการร้องเรียนเข้ามาแล้วก็มีพยานหลักฐานเนี่ยนะครับที่เพียงพอเนี่ยเราดำเนินการนะครับส่งเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ ทุกเรื่องครับ แล้วเราต้องเข้าใจ นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยนี่ต้องเข้าใจนะว่า ระดับ ผู้นำประเทศเนี่ยโตผมว่าไม่ใช่เฉพาะคุณประยุทธ์หรอก นะนายกแทบทุกคนที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ต้องลงมาทำอะไรเองหรอก มันมีมือมีไม้ทำให้ นะแล้วมันก็จะตัดตอนนะแล้วก็บอกว่าไหนอ่ะผมไปทุจริตตรงไหนอ่ะมีไหมหลักฐาน เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละครับนะไอ้เรื่องนี้มัน นะ มัน ประชาชนก็ไม่ใช่ไร้เดียงสา <laughs> นะครับ คือพูดได้ถามว่าประชาชนเขาเชื่อไหมล่ะ นะครับประชาชนก็ไม่โง่หรอกครับ นะ คนที่ทำให้คุณน่ะ ใครอ่ะ ข้างๆคุณนั่นแหละ นะ คนใกล้ตัวคุณนั่นแหละแล้วมันก็เป็นอย่างนี้มาทุกยุคทุกสมัยนะไม่ใช่ผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะรัฐบาลคุณประยุทธ์เท่านั้นนะที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวระดับ นายกตัวระดับรัฐมนตรีบางคนเนี่ยเขาไม่ต้องไปลงมือทำออกหน้าออกตาทำเองหรอกเขาก็มีมือมีไม้ทำให้ แต่เขาเนี่ยอยู่ เบื้องหลังเขาเป็นคนที่สนับสนุนคอยปกป้องดูแลนะครับ นะกระบวนการทุจริตที่เขา นะได้ประโยชน์ร่วมอยู่ด้วยครับ